รถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมอยู่กับ Fortuner สองจุดสี่ Legender นะครับคันนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ใช้งานแค่ แปดหมื่น โลฮะคุณผู้ชมราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า สี่แสน บาทนะครับเสนอขายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยสำหรับพี่ๆทุกท่านที่เครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่น นะครับสำหรับภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆคันนี้นะฮะออปชั่นจัดมาล้นๆนะฮะตามไปชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับนี่ฮะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับคุมโทนมาด้วยสีแดงตัดสลับกับสีดำนะครับใครสนใจคันนี้แนะนำว่าให้รีบติดต่อมาแล้วก็ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A ครับชม วันนี้คลิปนี้นะครับ จะมานำเสนอนะฮะ Fortuner โฉมหน้าใหม่นะฮะ เป็นตัว สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ใช้งานแค่ แปดหมื่น โลฮะชมถือว่าใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ได้ไปในราคาคุ้มๆนะฮะ ลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า สี่แสน บาทนะครับ เสนอขายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่น นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ยอดผ่อนที่น้อยลงนะฮะก็สามารถดาวน์เข้ามาได้ไม่ว่ากันนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางมานะครับ ก็ คุ้มค่าแน่นอนนะ เป็นรถคุณภาพเกรด A นะครับที่เพชรยนต์เนี่ยคัดเข้ามาขายนะฮะไม่มีผิดหวังนะครับ รับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะฮะและรุ่นนี้มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์ตอนนี้นะฮะสีขาวหลังคาดำฮะชมนะครับภายในเนี่ยต้องบอกเลยออปชันเขาจัดมาเต็มนะสำหรับตัว Fortuner Legender คันนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะโครงสร้างเนี่ยก็เกรด A เช่นกันนะครับซื้อรถทั้งทีนะฮะต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับคันนี้ห้ามพลาดนะชม เดี๋ยวผมมาพูดถึงออปชันนะฮะเริ่มกันที่ภายนอกเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะฮะนี่ครับโอ้โหสวยงามนะครับหลอดไฟเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดหรือว่ารอยคราบเหลืองเกาะติดเลยนะครับคันนี้รุ่นใหม่นะชมนะฮะเป็นตัวหน้าใหม่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยติดตั้งมาให้เรียบร้อยคู่หน้านะครับระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยมีให้ครบครันนะครับแล้วก็นี่ฮะด้านหน้านะสวยมากๆนะฮะหล่อๆได้เท่เลยนะครับใครที่หาตัว Legender อยู่นะคันนี้มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์นะฮะป้ายทะเบียน เก้า กด สามเก้าห้าเก้า นะครับแนะนำว่าให้แคปไว้นะฮะแล้วก็ทักมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ ถัดลงมาที่ตัวล้อนะครับจะได้มาเป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone แบบนี้เดิมแท้จาก Toyota นะฮะขอบเนี่ยเป็นขอบ ยี่สิบ นะชมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะผู้ชมดูดอกยางเขาดิ โอ้โห ดอกยางลึกๆนะฮะ เหมือนผู้ชมได้น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงออกไปใช้งานนะครับสำหรับโช้คเนี่ยเขาจะแต่งมาพิเศษนะฮะนี่ครับโอ้โหโช้คอัพเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะชมนะครับเป็นของเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดเลยนะครับนี่โครงสร้างนะฮะก็ไม่มีปิดเบี้ยวแน่นอนนะครับรับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับสำหรับกระจกด้านข้างนะครับเป็นสีดำแบบนี้ฮะชมตัดสลับกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวเนี่ยก็ดูดีทรงสปอร์ตนะครับและหลังคาเนี่ยยังเป็นสีดำด้วยนะฮะ กระจกก็ของเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับฟิล์มเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะครับแต่เข้าไปในภายในเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะสว่างนะครับสำหรับตัวมือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะรองรับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับนี่ฮะโอ้โห สวยนะคันนี้นะฮะผิวพรรณ body ต่างๆนะฮะด้านข้างรอบตัวรถเนี่ยก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบแต่อย่างใดนะครับชมดูเหลี่ยมสันเขาดิ นะฮะเหมือนได้น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงออกไปใช้งานนะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ยเขาจะได้มาเป็น แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยนะครับมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะโลโก้ Legender นะฮะโอ้โห สวยงามหล่อๆเท่ๆนะครับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามาเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวผมนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จุดนะครับแล้วก็ที่เปิดเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีแบบ kick sensor ให้ด้วยเตะและเปิดเองนะครับสำหรับฝาท้ายเนี่ยเขาจะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับด้านบนเสาอากาศครีบฉลามเป็นแบบ shark fin นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขามีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบคันเลยสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ Fortuner เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะฮะตีคู่มากับ New X เลยนะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใหม่ๆเลยฮะชมนี่ครับ โอ้โหสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะชมอันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับรับประกันให้ Fortuner เนี่ยข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเลยนะรถเขาค่อนข้างสูงเลยทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยกว้างไกลมากๆนะฮะและที่สำคัญไปได้หลายคนช่วงล่างนิ่มๆนั่งสะดวกสบายนะครับภายในออปชั่นล้นจริงนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดถึงภายในให้ฟังนะครับนี่ฮะพาชมโครงสร้างกันก่อนนะครับน็อตเสาบีก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับทั้งบนและล่างนะฮะเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานบริษัทผลวางนะครับนะการดูแลรักษา maintenance ต่างๆนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนครับชมนะครับนี่ฮะโครงสร้างตรงประตูนะครับ สปอตยังเห็นชัดแบบนี้ฮะชมนะครับคันนี้สีขาวหลังคาดำนะฮะค่อนข้างฮิตเลยนะครับราคาเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับในราคามือสองตอนนี้นะครับราคาค่อนข้างแข็งเลยนะแต่ข้อดีของเขาก็คือสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าเกิดมาอยู่ในเพชรยนต์นะฮะฟรีดาวน์ได้ทุกคันไม่ว่ารถราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับฟรีดาวน์ได้หมดนะฮะอยู่ที่เครดิตของพี่ๆเลยนะครับหากเครดิตดีเนี่ยก็ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มได้เลยนะครับ อ่ะพาชมโครงสร้างรอบคันเลยนะชมนี่ฮะสวยงามนะฮะทุกระเบียดนิ้วเลยนะครับก็ยังว่างอยู่สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ Legender นะฮะตัวโฉมใหม่หน้าใหม่นะชมนี่ฮะ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะครับก็ของเดิมแท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างหล่อค่อนข้างเท่เลยนะครับตัว Fortuner นะฮะกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้ครบนะฮะกระจกด้านหลังเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับไล่ฝ้ามาชัดแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้นะฮะนี่ครับ ฝาท้ายนะครับเวลาเปิดเนี่ยเขาก็จะมีไฟเตือนให้นะครับ อ่ะ นี่ครับเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะรถครอบครัวอเนกประสงค์ประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานและเป็นรุ่นยอดฮิตด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากขนของเยอะนะฮะก็สามารถพับเบาะตอนที่สามได้เลยนะครับเบาะตอนที่สองกับเบาะตอนที่สามเนี่ยสามารถพับได้นะครับมีพื้นที่เก็บของนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็แล้วแต่การใช้งานนะครับนี่ฮะน็อตฝาท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับนี่บริเวณรางน้ำฝนนะฮะยังเห็นรอยสปอตชัดเจนแบบนี้ฮะชมนะครับเดิมแท้ทุกจุดแน่นอนนะครับไฟท้ายเดิมสแตนเล่นะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ข้อควรระวัง วิธีใช้งานนะครับมีมาให้ครบเลยนี่ฮะ kick sensor มีให้นะครับก็นานๆเข้ามาทีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับยังว่างอยู่นะฮะ ผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถที่เพชรยนต์นะฮะเป็นแต่รถเอ่อมีแต่รถคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับของเราเนี่ยไม่มีเอาเกรด B เกรด C เข้ามาขายอย่างคันนี้นะฮะราคาได้ด้วยนะฮะลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า สี่แสน บาทไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์สักบาทเดียว นะครับ อ่ะให้ดูฝั่งนี้กันแล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะไปดูฝั่งนู้นกันผมชอบด้านหน้าเขามากเลยอ่ะ นะฮะดูหล่อโฉบเฉี่ยวดูแบบเท่นะฮะดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูทันสมัยนะครับไม่ตกยุคตกเทรนด์นะ นะครับ อ่านี่ฮะ โครงสร้าง นะครับบริเวณสปอตเป็นอาร์คนะฮะนี่ เรียงเป็นเม็ดสวยแบบนี้นะครับไม่มีชนด้านนี้มาแน่นอนนะครับดูรถประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับนี่ภายในก็สวยๆกว้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงออปชันภายในให้ฟังนะครับนี่น็อตเสาบีนะฮะ สวยงามทั้งบนและล่างนะครับทุกจุดเลยสครับพงสครับเพจต่างๆก็อยู่ของเดิมแท้นะครับ รายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับเส้นสายตัวรถเนี่ยก็ เดิมทุกจุดเลยนะฮะ คันนี้คุ้มแน่นอนนะชมนะฮะ คันนี้ครับ สปอร์ตเป็นอาร์คนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะชมผมให้ดูกันสี่บานเลยนะครับสำหรับโครงสร้างเนี่ยพาชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไปแบบไวๆนิดนึงนะชมนานๆทีมาถ่าย Fortuner นะครับให้พี่ๆรับชมกันเพราะว่าคันนี้เนี่ยเด็ดจริงนะครับรุ่นนี้มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์เท่านั้นนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ Legender นะครับเขาจะมีสี่รุ่นย่อยนะตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะมี สองจุดสี่ Legender นะครับแล้วก็ อ่า สองจุดแปด นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับใครที่ตามหารถครอบครัวเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะมาคันนี้ได้เลยนะครับต่อไปจะไปพูดถึงออปชันภายในคันนี้กันนะครับนี่ฮะได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะฮะสื่อถึงความเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวท็อปนะฮะแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเขาจะแต่งมานี่ฮะสองสีเลยนะครับเป็นสีดำตัดสลับกับสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะครับ เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็แผง control นะฮะตรงกระจกฝั่งประตูฝั่งคนขับนะครับกระจกเนี่ยออโต้ทั้งสี่บานเลยมี central lock มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีปรับและพับแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสำหรับตัวกระจกด้านข้างนะครับ push start มีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ด้วยนะครับอ่ะ เกียร์ Paddle Shift เขาก็ให้มานะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันอย่าเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับนี่ เดินเครื่องมานิ่งๆแบบนี้ฮะชมนี่นะครับ ภายในทรงสปอร์ตนะฮะนี่อัตราการเร่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยนะสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆก็ทรงสปอร์ตนะครับคันนี้ให้เกียร์ Paddle Shift มาด้วยนะครับก็สามารถ change เกียร์ได้เลยนะฮะขึ้นลงตามอิสระการใช้งานนะครับมาพร้อม cruise control แล้วก็ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์นะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะครับปรับเปลี่ยน volume จากเครื่องเสียงได้นะครับเครื่องเสียงระบบ touch screen นะครับสามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆได้หมดเลย อ่านะฮะอ่ะดูเมนูกันหน่อยนี่ครับรองรับระบบ Auto Android Apple CarPlay ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับนี่ฮะ มีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยกล้องมองสามร้อยหกสิบองศาก็มีให้เช่นกันเส้นกะระยะก็มีนะครับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางมีให้รอบคันนะครับสำหรับคันนี้ความปลอดภัยสูงแน่นอนฮะชมนะครับนี่ผมชอบมากมีกล้องมองมุมสามร้อยหกสิบองศาอ่านี่ผมใส่เกียร์ P แล้วนะนะครับก็ยังเห็นตัวสภาพรถอยู่นะชมนะครับเห็นความกว้างของตัวรถแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยเนื่องจากตัวรถเขาค่อนข้างสูงเลยเวลาเราขับขี่ใช้ความเร็วหรือว่า ขึ้นทางด่วนไปต่างจังหวัดก็สามารถมองเห็นได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับข้อดีของ Fortuner นะชมนะครับ ตัวแอร์เนี่ยยังเป็นแอร์ระบบออโต้ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระมาให้นะครับแล้วก็คันนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยตรงกลางนะครับนี่ปิดได้นะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยตกแต่งมาด้วยลายไม้แบบนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยได้มาเป็นเกียร์ออโต้ฐานเกียร์ขั้นบันได นะฮะ อ่ะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายให้ด้วยนะครับ Wireless Charger นะครับอยู่ด้านในนี้นะฮะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับเบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้และคันนี้มีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยนะครับ Eco กับ Power Mode นะครับ Traction Control การเลื่อนการถลายมีให้เช่นกันนะครับแล้วก็ที่พักแขนนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Airbag คันนี้ให้มาถึงเจ็ดใบนะครับระบบความปลอดภัยสูงชมดูสภาพเบาะดิ นะฮะรถเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยนะฮะเบาะใหม่ขนาดนี้เหมือนได้น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงออกไปใช้งานนะครับเบาะสภาพใหม่มากนะฮะแล้วก็ถัดขึ้นไปนะครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้วยครับคันนี้นะฮะนี่ควบคุมไฟนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะนี่สวยงามนะครับแผงควบคุมไฟนะครับดูดีมีระดับฮะคันนี้บวกกับความหรูหราไปด้วยนะครับสำหรับกระจกด้านหน้าเนี่ยก็มีไฟให้นะครับความปลอดภัยสูงแล้วก็ เทคโนเทคโนโลยีของออปชันเนี่ยจัดเต็มมามากๆเลยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งคนขับนะครับยังว่างอยู่นะฮะ สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ แปดหมื่น โลนะฮะเสนอขายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นชมนะฮะนี่ มีปุ่มเปิดปิด Kick Sensor ด้วยนะนะครับมีให้นะฮะแล้วก็เปิดฝาด้านหลังอะไรต่างๆสามารถ control ได้ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาไปชมด้านในนะฮะ ห้องผู้โดยสารนะครับ ชมกว้างมาก นะฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับนี่เบาะใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะครับคุมโทนมาสองสีนะฮะและภายในตรงนี้เนี่ยกว้างมากนะครับ legroom นะฮะเหยียดขาได้เลยนั่งนานๆก็ไม่เมื่อยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมีรูเสียบชาร์จให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี เขาเป็นแบบ Type C นะครับไม่ได้เป็น Type A นะผู้ชมนะครับอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มีที่เสียบชาร์จปลั๊กไฟบ้านให้ด้วย นะครับด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันนะครับนี่ฮะ ตัวแอร์นะครับห้องผู้โดยสารใหญ่ๆแบบนี้สามารถปรับ speed ได้นะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะผู้ชม นะครับ ก็ยังว่างอยู่นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อมานะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะเพราะว่า แนะนำนะครับ ใครอยากได้คันนี้นะฮะแนะนำว่าให้จองเข้ามาไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนสบายใจได้นะครับ อันนี้ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่น นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปชมห้องเครื่องยนต์กัน มา เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะดีเซลล้วนนะชมก็จะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห ชมดูดิครับ ห้องเครื่องนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะฮะ อัตราแรงม้าของเขานี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ระบบเบรกต่างๆ ความปลอดภัยมีให้ครบครันนะครับ มาดูตัวคันก่อนเลยนะครับนี่ฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปลักษณ์นะครับ แล้วก็ปูรูกลมสวยนะครับสำหรับคันหน้าก็เป็นสีเดียวกันนะครับ ไม่มีพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะครับนี่ฮะ น็อตทุกตัวนะครับไม่มีการขันไขขยับนะครับ ดูดิครับภายในเนี่ยใหม่มากๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆฮะชมคันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปรถนะครับ มีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาตรวจรถให้ครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดกันรอบคันเลยนะครับ ชมดูรายละเอียดตัวรถภายใน น็อตทุกตัวนะครับไม่มีคราบน้ำมันเกาะติดแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานได้ปกติเดินเครื่องมาปกติเลยนะครับคันนี้แนะนำว่าคุ้มจริงๆนะฮะยังว่างอยู่นะครับสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับ ก็มีตาปั๊มโตโยต้านะครับ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับชมนี่ฮะโอ้โห น็อตนะครับไม่มีการขันไขขยับนะฮะลอนที่รูฝากระโปรงชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆ อยู่ครบนะฮะรูระบายอากาศคมสวยนะครับฉนวนกันความร้อนใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้ครับชมนะครับคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสีขาวหลังคาดำคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เสนอขายหนึ่งล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยจะขายอยู่หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน นะฮะตีไปว่าลดลงไปจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า สี่แสน บาทเลยนะชมและคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะครับ ใครที่อยากได้คันนี้นะครับขอคนที่มีรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดรถนะครับ ผ่อนคนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะฮะบางคนเนี่ยเอาแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผ่อนยิ่งมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงจ่ายตรงด้วยแล้วเนี่ยนะฮะออกรถขอสินเชื่อได้ง่าย ๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ท่านใดสนใจก็ฝากรีบติดต่อมาด้วยนะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มันก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ครับ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ